วันนี้ในช่อง BS ขอบอก จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ได้มีเงินทองมากมายที่จะไปช่วยให้คนอื่นได้พ้นทุกทุกคน แต่ข้าพเจ้าขอสะสมบุญด้วยวิทยาทานสำหรับผู้ที่เข้ามาพบเห็น และได้ยินได้ฟังนะคะ ในวันที่รู้ว่าต้องให้คีโม แน่นอนแหละคำว่าคีโม ทุกๆคนต้องเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคนคนนั้น มันเริ่มมาจากที่มีอาการท้องเสียสลับกับท้องอืด เป็นมาบ่อยๆเข้า อาการท้องเสียไม่เท่าไหร่ แต่อาการท้องอืดเนี่ยทรมานสุดๆ ทรมานยังไง เปรียบเสมือนกับที่เวลาเราสูบลมใส่ลูกโป่ง แล้วลูกโป่งเนี่ยมันคือลำไส้ของเรา สูบเข้าไป สูบเข้าไป ไม่มีทางออก มันก็จะมีแก๊สเนี่ยอยู่ในลูกโป่งจนเต็มและก็แน่น แล้วจากนั้นลูกโป่งนั้นอ่ะเราลองบิด เมื่อเราบิด แต่ ลมไม่ได้ออกไปไหน มันก็จะเจ็บปวดอยู่อย่างนั้น จะคลายความเจ็บปวดได้ก็ต่อเมื่อลูกโป่งคลาย ซึ่งเป็นความทรมานสุดๆ ณ วินาทีนั้น เมื่อมีลม ออกทางไหนไม่ได้ ก็จะตีขึ้นข้างบน หายใจก็จะไม่ออก อาการปวดท้อง จะเป็นเมื่อมีการ รับประทานอะไรเล็กน้อยเข้าไป อะไรก็ช่างทานเข้าไป ปวดท้องหมด อันนี้คืออาการ แล้วก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ เมื่อมีการขับถ่าย จะมีมูกวนออกมา แต่ มันยังไม่ถึงมีเลือด แต่บางคนคนอื่นเนี่ยอาจจะมีถึงขั้นเป็นเลือดสดๆ แต่ อันเนี้ยยังไม่ได้มีเลือดแต่เป็นมูก และลำของการขับถ่ายของเราเนี่ยมันจะลีบลง มีขนาดที่เล็กลง เหมือนขี้แมว เหมือน ขี้กระต่ายอะไรอย่างนี้ ไปหาหมอ การไปหาหมอก็ไป ไม่ใช่ว่าไม่ไป ไปหาหมอเนี่ยก็จะได้รับการวินิจฉัยทั้งหมด ที่ไปหามาก็คือคำตอบคือ ลำไส้แปรปรวน ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ และก็จะได้ยา มาสำหรับที่จะทุเลาอาการนั้น เพื่อที่จะให้หายปวดท้อง หายท้องเสีย ไปโรงพยาบาลอยู่ทั้งหมด 3 โรงพยาบาลด้วยกัน ก็จะได้รับการวินิจฉัยอย่างนี้ทั้งหมดเลย ก็เลยมาวันหนึ่ง น่าจะถึงวันที่จะต้องแล้วแหละ ก็เลย มีอาการ ไม่ดีตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว วันนั้นน่ะต้องไปที่โรงเรียนเพื่อที่จะไป อบรม ทั้งหมดเลย2 วันด้วยกันวันนี้เป็นวันแรกที่จะต้องอบรม แล้วก็ไปนั่งอบรมอยู่น้องที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าพี่ทำไมพี่หน้าซีดจังเลยก็ขณะนั้นเนี่ยที่หน้าซีดแต่เพราะว่ากำลังทนต่อความเจ็บปวดอยู่ คืออาการเริ่มมาละ นะคะเริ่มหนาวสั่นก็เลยตัดสินใจว่า ตอนบ่าย คงไม่น่าที่จะอบรมไหวก็เลยบอกน้องที่อยู่ข้างๆว่าตอนบ่ายพี่ไม่เข้านะ พี่ว่าพี่จะไปโรงพยาบาล ก็เลย โทรบอกสามีว่าให้มารับไม่ไหวแล้ว เพราะปวดท้องมาก ก็เลย ไปโรงพยาบาล เมื่อไปโรงพยาบาลก็ได้ไปเข้าพบคุณหมอ และคุณหมอก็ให้ไปตรวจเลือด ไปตรวจปัสสาวะไปตรวจเลือดผลออกมาคุณหมอก็สงสัยว่าคุณเป็นโลหิตจางหรือเปล่าคุณมีโรคที่มีภาวะเป็นโลหิตจางมาก่อนหรือเปล่า เพราะ ผลออกมาเนี่ยคือเลือดมันจางมากๆเลย ซึ่ง ตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้นะว่าเราเป็นอะไร เราก็บอกว่า ไม่นะ ปกติเนี่ยคือไม่ได้เป็นคนที่เป็นโลหิตจางคุณหมอก็สงสัยคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอตรวจ ขอตรวจภายในก็เลย ตรวจภายใน ก็ไม่มีอะไรคุณหมอก็เลยแบบ ก็เลยไม่แน่ใจว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะคืออยากจะส่องกล้อง คุณหมอก็เลยบอกให้ไป จอง คิวของการส่องกล้องซึ่งเมื่อไปจองโอ้แม่เจ้า จากมีนาวันที่ไปนะคือมีนา ต้องรอไปถึงกรกฎา ไปถึงกรกฎาถึงจะได้คิวส่องกล้องโอเคก็นัดไว้เหมือนนัดไว้ จากนั้นก็ได้ยากลับมาที่บ้านเหมือนเดิมแต่เป็นความโชคร้าย ของความเจ็บปวด และก็คือความโชคดีของเราที่เราไม่หายเจ็บปวดเมื่อเรากินยา เพราะวันนั้นน่ะคือเมื่อปวดกินยาไม่หายปวดกินยาไม่หาย และยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นถึงขั้นนั่งไม่ได้เพราะว่าเหมือนก้นเราอ่ะมันจะหลุดลงไปเลย ก็เลยตัดสินใจ ว่า ไม่ไหวแล้ว สงสัยจะต้องไปโรงพยาบาลเอกชนเพื่อที่จะให้เขาสแกนให้สแกนดูเลยว่า เป็นอะไรเพราะว่าคิวน่าจะได้เร็วกว่าโรงพยาบาลของรัฐก็เลย โอเคงั้นไป พอไปคุณหมอก็ ให้นั่งก่อนเลย แล้วให้น้ำสีแดงๆ1 ลิตร คุณดื่มให้หมดแล้วคุณจะได้สแกนคุณหมอมีแกมบังคับนะมีแกมบังคับว่าคุณต้องดื่มให้หมดถ้าอย่างนั้นหมอไม่สแกนให้เป็นการบังคับเราไปในตัว ก็เลยต้องนั่งดื่มน้ำโอ้ปวดท้องก็ปวดนะ ปวดด้วยแล้วดื่มน้ำด้วยมันช่างทรมานอะไรขนาดนั้นนะแต่เราก็ต้องดื่มทีนี้เมื่อดื่มเสร็จก็เลยรีบบอกคุณหมอว่าก่อนที่ดิฉันจะอยากเข้าห้องน้ำคุณหมอดิฉันดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบพาดิฉันไปสแกนเถอะค่ะก็เลยไป คุณหมอก็เลยว่างั้นโอเคงั้นไปเดี๋ยวเราไปเอ็กซเรย์แล้วก็สแกน ก็ไปเข้าสู่กระบวนการเอ็กซเรย์แล้วก็สแกนช่องท้องทั้งหมดเลยนะคะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ20 นาทีตามขั้นตอนต่างๆ จากนั้นก็รอผล เมื่อรอผลปุ๊บ คุณหมอก็มาแจ้งผลว่าเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นสีขาวๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยตรงบริเวณลำไส้และช่องท้อง จะรู้ก็คือต้องผ่าตัด ซึ่งจะผ่าตัดที่นี่ไหมหรือว่าจะไปที่ต้นสังกัด ก็เลยบอกคุณหมอว่างั้นเดี๋ยวจะขอย้ายไปที่ต้นสังกัดเพราะว่าเบิกที่นู่นได้ จากนั้นก็เลยทำเรื่องการ ส่งตัวในวันนั้นและ พอไปถึงโรงพยาบาล ต้นสังกัดของตัวเอง ก็เลย เข้าห้องฉุกเฉินพอเข้าห้องฉุกเฉินทีมแพทย์เป็นความโชคดีวันนั้นทีมแพทย์อยู่ครบเลยและเราได้ยื่นเอกสารที่เรามีหลักฐานทั้งหมดที่ไม่ต้องมาตรวจที่ไม่ได้ต้องมาตรวจอะไรอีกเลย วิดีโออะไรต่างๆให้คุณหมอไปคุณหมอก็ ประชุมกันว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง และสักพักประมาณเกือบ30 นาที ก็มีคุณหมอผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งนะคะก็เดินมาบอกว่า เดี๋ยวเราต้องผ่าตัดนะ เตรียมตัวให้พร้อม เราก็ทำความรู้สึกก็คืองงๆว่าผ่าตัด ค่ะค่ะก็คือรับปากได้แค่นั้นจากนั้นก็เป็นยังไงพยาบาลก็มาจัดการเราเลยจัดการยังไงล่ะเอาท่อสายยางนะ เสียบเข้าไปสอดเข้าไปในช่องโพรงจมูกของเรานะ สอดเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรให้พร้อมให้หมดเลยนะคะแล้วจากนั้นก็เตรียมเข้าสู่กระบวนการ ผ่าตัด เข้าสู่กระบวนการผ่าตัด เมื่อเข้าสู่กระบวนการผ่าตัดแล้วนะ ฟื้นใช้เวลา4 ชั่วโมงด้วยกันในการผ่าตัด พอฟื้นขึ้นมาก็อยู่ในห้อง ICU คือตอนนั้นงงๆเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างระยงระยางระยงระยางหมดเลยในตัวเราอะไรอะไรบ้างก็ไม่รู้สายเต็มไปหมดเลยและก็มีการมัดแขนเอาไว้มัดขาเอาไว้เพราะว่าเราอ่ะ ฟื้นจากอาการที่เหมือนกับเจอยาสลบมามันก็จะมีความเบลอแล้วก็จะอาจจะแบบ ดึงสายอะไรต่างๆเขาก็เลยต้องเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยก็ ว่ากันไป ทีนี้ เมื่อผ่านมาตอนนั้นยังไม่รู้นะคือผลอะไรยังไม่ออก ก็ รักษาตัวมา16 วันด้วยกันที่อยู่โรงพยาบาลรักษาแผลผ่าตัดนี่แหละ แล้วเมื่อรักษา ตอนวันแรกๆเลยอ่ะ มันก็ดีแต่ณตอนวันนั้นน่ะ เขายังไม่เย็บนะเขายังไม่ได้เย็บแผลเพราะว่าอะไรเพราะตอนนั้นคือเราอ้วนนะ คือหนังเนื้อหนังอะไรมันก็อาจจะแบบติดกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเห็นตัวเองอ้าวทำไม ถึงมี อะไรมาโผล่อยู่ตรงหน้าท้องมันคือ ลำไส้ที่เราจะต้องย้ายจากทวารหนักมาไว้ที่หน้าท้อง เพื่อที่จะมีการขับถ่ายด้านนี้เอาแล้ว เราก็แบบฮะนี่เราจะต้องมาเตรียมรับกับสถานการณ์คือขับถ่ายทางหน้าท้องโอเค ได้ ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่นะ โอเคก็ต้องปรับตัวแหละ เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่โชคร้ายก็คือ มันมีการอักเสบ ในการเย็บแผลที่เป็นแผลใหญ่อะ ตรงหน้าท้องของเราอะมันมีการอักเสบก็ต้องไปเลาะใหม่เมื่อเลาะใหม่ต้องเย็บอีกคือก็เจ็บนะถามว่าเจ็บไหมเจ็บแต่ก็ต้องทน พอครบ กระบวนการ ที่มันน่าจะออกโรงพยาบาลได้แล้วคุณหมอก็เลยให้ออกโรงพยาบาลเพื่อที่จะมารักษาตัวแล้วก็รอผล ที่ตัดชิ้นเนื้อไป พอรอผลตัดชิ้นเนื้อไป ถึงวันที่จะ มารับผล ในวันที่เราต้องรู้ว่าให้คีโม คือ ตอนนั้นถามว่า ซีเรียสไหม คือเราก็ศึกษาข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อรู้ข้อมูลคร่าวๆว่าถ้าเป็นลำไส้แปรปรวนน่ะแล้วถ้าหนักกว่าลำไส้แปรปรวนน่ะ มันก็คือมะเร็งเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำใจไว้แล้วส่วนหนึ่ง ก็ไปนั่งรอคุณหมอไปรับผลมาให้คุณหมอก่อนก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเนาะเราก็พยายามมานั่งแปล จากนั้นพอรู้ว่า เนี่ยบรรทัดเนี้ย อ๋อ ฉันเป็น อ่ะ ช็อกไปนิดนึงประมาณ5วิฉันเป็นโอเคมันน่าจะแล้วระยะไหนอะ โอเคยังไม่รู้เพราะฉะนั้นก็เลย นั้นรอคุณหมอ confirm แล้วกันอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลยมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้เราก็นั่งรอคุณหมอนี่พอรอก็พยาบาลก็เลยเรียกว่า เข้าพบคุณหมอได้ค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าไปรับมาแล้วใช่ไหมคะผลไหนคุณหมอขอดูหน่อยซิ คุณหมอก็ อ่านแล้วก็ขีดขีดขีด สักพักหนึ่งคุณหมอก็เลยมองหน้าเรามองหน้าแล้วก็มองหน้าสามี แล้วก็เลย พูดออกมาว่า พอได้อ่านแล้วหรือยังก็เลยบอกว่าได้อ่านแล้ว พอจะรู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วค่ะแต่มันเป็นระยะไหนคะ คุณหมอก็เลยตอบมาว่าระยะ3ค่ะแต่คนไข้ ตอนนั้นคือ ถามว่าตกใจไหมคนที่ตกใจอ่ะไม่ใช่เราเป็นสามีหน้าซีดแต่เรา ก็คือทำใจไว้แล้วพอรู้แล้วรู้ล่วงหน้าไว้แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วขั้นต่อไปจะต้องทำยังไง จะต้องอะไรต่อจะได้เตรียมตัวได้ถูก คุณหมอก็เลยน่าจะ มองแววตาและสีหน้าของคนที่เป็นเนี่ยได้ว่าโอเคน่าจะไม่ได้กังวลอะไรหรือช็อกอะไรมากมายก็เลยคุยแบบรีแลกซ์ละทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะคือ รักษาได้อยู่ที่การปฏิบัติตัวแล้วก็เราก็มารักษาปกติเลยเดี๋ยวคุณหมอก็จะมีวิธีการรักษา แล้วถามว่า ต่อไปคือเราก็ต้อง ให้คีโมใช่ไหม คุณหมอบอกว่าจำเป็นต้องให้เพราะเนื่องจากว่ามะเร็งน่ะมันมีอยู่ทั้งหมด4ระยะด้วยกันระยะแรกคือระยะที่1ระยะเนี้ยโอกาสหายก็ค่อนข้างจะเยอะ ยังเริ่มต้นอยู่ระยะที่2ก็คือเป็นระยะที่ เป็นณตรงจุดใดจุดหนึ่งส่วนระยะที่3ที่เราเป็นเนี่ยคือโอกาสที่จะเกิดการแพร่กระจายไปที่อวัยวะอื่นน่ะได้แล้วมันก็ถือว่าเป็นขั้นที่แบบอันตราย จำเป็นต้องให้คีโมส่วนระยะที่4ก็คือระยะที่แพร่กระจายไป ทั่วร่างกาย และคุณหมอก็เลยบอกว่าอีกระยะหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือระยะที่5ที่จริงมี4ระยะนะแต่ระยะที่5เนี่ยเราเพิ่มมาก็คือระยะกลับมาเป็นซ้ำ อันนี้น่ากลัวสุดนะคะนี่ก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้น ไป เตรียมตัว เข้าคอร์ส สำหรับการเข้าคอร์สคีโม พูดว่าเข้าคอร์สนี่ไม่ได้สนุกเลยเนาะ <laughs> เข้าคอร์สนี่น่าจะสนุกแต่อันนี้มันไม่ได้น่าสนุกอะไรเลยนะแล้วจากนั้นก็เลย กลับมาที่บ้าน ในช่วงระหว่างของการกลับมาก็ นั่งร้องเพลงในรถมา สามีก็เลย สามีเนี่ยเครียดคือ บอกเลยเห็นสีหน้าอะไรต่างๆคือรู้เลยว่าเครียดก็เลยถามว่า ผมถามตรงๆว่า คุณน่ะ คิดอะไรอยู่ตอนนี้ ก็เลยตอบไปว่า ไม่ได้คิดอะไรนะก็เฉยๆ คือมันเกิดแล้วก็ต้องรักษาถามว่าคิดไหมคิดตอน5นาทีแรกน่ะคือคิดว่าอ๋อเราเป็นตายแล้วเราเป็นใช่ไหมนี่มันต้องยุ่งยากอะไรขึ้นมาอีกแล้วโอเคเป็นแล้วก็ต้องรักษา สามีก็เลยบอกว่าโอเคถ้าคุณคิดอย่างนี้คือก็จะได้แบบสบายใจเพราะว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือกลัวเราเครียดเพราะว่าความเครียดเนี่ยคือตัวสำคัญเลยสำหรับ โรคนี้สำหรับคนที่เป็นเฉพาะกลุ่มนี้นะทีนี้สิ่งต่อไปคือ เราตอบคำถามแม่เรายังไงเพราะแม่เนี่ยรอคำตอบอยู่ที่บ้าน แม่รอคำตอบอยู่ที่บ้านก็คิดคำตอบว่าเอ๊ะเราจะไปบอกแม่เรายังไงที่ไม่ให้แม่ตกใจเพราะไอ้เราเนี่ยเราไม่ตกใจหรอกเราก็เฉยๆแล้วร้องเพลงมาตลอดทางแล้วไม่ได้เสแสร้งแล้วก็ไม่ได้แกล้งทำว่าตัวเองจะแบบ alert อะไรนะแต่ว่า ไม่รู้สิมันเป็นอะไรก็ไม่รู้คือไม่ได้ซีเรียสกับการเป็นน่ะไม่ได้ซีเรียสกับการเป็นเลย เอาตรงๆคือหน้ายับหน้าเหี่ยวหน้าย่นเป็นสิวยังเครียดกว่าณตอนนั้นเลยตอนนี้คือบอกเลยว่าไม่ได้เสแสร้งกับการที่ไม่ซีเรียสมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ทีนี้พอมาเปิดประตูจะบอกแม่นี่สิ เราจะบอกยังไงดี เราก็ทำเป็นแกล้งเนียนไม่บอกเราก็ ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ไป ร้องเพลงเล่นนั่งไปช่วงนั้นยังเจ็บแผลอยู่นะก็ยังแบบว่า แบบไปผู้ เดินอะไรก็ยังไม่ได้คล่องอะไรมากมาย สักพักหนึ่ง ก็หนีไม่พ้นเพราะว่าแม่มานั่งถามก็เลยบอกว่าไปหาหมออ่ะหมอบอกว่ายังไงไม่เห็นเล่าให้แม่ฟังเลย ก็คิดในใจว่าเอาแล้วจะบอกยังไงดีนะ ก็เลยบอกแม่ว่า แม่ฟังให้ดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีทางแก้ไข ถ้าตราบใดที่ลูกของแม่คนนี้ สู้ หรือ ลูกคนนี้ของแม่เนี่ยไม่กลัว แม่ก็ต้องไม่กลัวด้วยถ้าแม่กลัวแม่ไม่สู้แม่จะทำให้ คนที่เขาได้รับกำลังใจหรือได้รับพลังจากแม่เนี่ย เขาจะท้อไปด้วยเพราะนั้นแม่ฟังให้ดีหนูจะไม่โกหกแม่ หมอบอกว่าหนูเป็นมะเร็ง แม่อึ้ง เราก็เปรียวๆอยู่ในใจนะว่าตายแล้ว คือแม่จะรับได้ไหมเนี่ยคือ แม่โอเคไหมก็ถามว่าแม่โอเคไหม แม่ถามว่าแม่โอเคไหม ก็คงดูสีหน้าตอนนั้นคงไม่โอเค แล้วก็ แววตาก็คือเครียดเลยแหละ เราก็เลยบอกว่า อย่างนี้นะ หนูอยากได้กำลังใจ และหนูก็จะขอให้กำลังใจทุกคนว่าหนูเองหนูยังสู้เลยแล้วทำไมทุกคนจะไม่สู้ไปพร้อมกับหนู แม่ก็เลยยิ้ม รู้แหละว่ารอยยิ้มเนี้ยแฝงไปด้วยยังยิ้มแบบไม่ได้ว่า ฉัน รู้เรื่องอะไรกับเธอหรอกนะ ฉันก็ยังวิตกกังวลของฉันอยู่แต่คือเขาก็ฝืนยิ้มอะนะก็เข้าใจแหละไม่ได้ว่าอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังในช่วงระหว่างที่ ยังไม่รู้แล้วก็รู้เข้าสู่กระบวนการ ผ่าตัดอะไรต่างๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการของการให้คีโมซึ่งความรู้สึกของการให้คีโมเป็นยังไงแล้วก็การเตรียมตัวจะเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ ก็ ขอมาเล่าให้ฟังในขั้นตอนนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่รอติดตามด้วยนะ คือจะเล่าทุกขั้นตอนเผื่อว่าจะไปเป็นประโยชน์สำหรับ ใครหลายๆท่านที่เข้ามาแล้วได้มาพบได้มาเจอ Have a nice day.